จิตวิทยาการทำให้คนอยากเป็นที่หนึ่งในใจของเรา กลับมาเรื่องนี้นะครับให้เขาอยากเป็นที่หนึ่งในใจของเรานะไม่ใช่เราอยากเป็นที่หนึ่งในใจของเขามันคิดกับคนละเกม จำไว้ว่าอะไรก็ตามในโลกใบนี้ยิ่งหายาก คนยิ่งอยากได้ พระเครื่องเอ่ยเพชรเอ่ยพลอยเอ่ยทองเอ่ยต่างๆพวกนี้ ยิ่งหายากคนยิ่งอยากได้ ยิ่งมีน้อยก็จะก็จะยิ่งราคาแพง นั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าเขารู้สึกว่า คุณเหมือนกับประเคนชีวิตของตัวเองให้กับเขา คนจะยิ่งรู้สึกว่าไร้ค่าอันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างอันหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะครับเขาแคร์และสนใจเรามากขึ้นนะครับอ่ะ เวลาไม่สนใจเนี่ยเราก็ไม่ไม่ง้อต่างๆพวกนี้นะครับเขาเขาก็ง้อเราตลอดนะครับบทเรียนของครูคมก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับมันมีวิธีการครับในการพลิก ให้คนเนี่ยครับ รู้สึกว่าเราเนี่ย เป็นคนที่เขาอยากเอา เอาชนะใจเรามากที่สุด โดยการที่เรามีสามบุคลิกคือเป็นบุคลิกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ให้อยู่ในสามบุคลิกนี้ครับที่คนจะอยากเป็นที่หนึ่งในใจของเรา และอยากให้คุณสนใจเขามากที่สุดเขาจะพยายามดึงความสนใจสนใจฉันหน่อยสินะครับคุณสนใจฉันหน่อยตอบแชทฉันหน่อย โทรหาฉันหน่อยถ้าคุณมีบุคลิกลักษณะ ดังสามข้อดังต่อไปนี้ อย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้ครับสามบุคลิกนี้ การศึกษาพบว่าคุณจะเป็นคนที่หายากที่สุด บุคลิกที่หนึ่งครับคือการจำเรื่องที่เขาเล่าในอดีตได้เขาเคยเล่าว่าเนี่ยเออสัปดาห์ที่แล้วเขาเคยเล่าว่าเนี่ยปวดแขนปวดเข่าปวดขาปวดอะไรก็ตามแต่พวกนี้เขารู้สึกว่าเนี่ยเออเขาเคยเล่าครับผ่านไปหนึ่งสัปดาห์คุณลองถามเขากลับไปครับว่าเฮ้ยแล้วอาการปวดแขนของคุณเนี่ยในสัปดาห์ที่แล้วหายแล้วหรือยัง คนจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยจำรายละเอียดต่างๆคนจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยใส่ใจเขาคนจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ เห็นค่าเขามากที่สุดแล้วสมอง reptilian brain จะรู้สึกว่าเราเป็น safe zone ที่ดีที่สุดมันจะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่อบอุ่นมากที่สุดการที่คุณทำแบบนี้จะทำให้สมองของอีกฝ่ายหลั่งสารเคมีที่เรียกว่าออกซิโทซินหรือ ฮอร์โมนแห่งความผูกพัน ยิ่งทำมากเท่าไหร่ ยิ่งผูกพันมากเท่านั้นครับ เทคนิคที่สองครับคือการไม่ตัดสินความคิดครับไม่ว่าเขาจะเล่าอะไรมาก็ตามแต่ ฟังและบอกว่าเฮ้ยเข้าใจนะถ้าเป็นฉันฉันก็คงรู้สึกเหมือนกับคุณเลยไม่ตัดสินครับว่าเฮ้ยแล้วทำไมทำแบบนั้นวะทำไมทำแบบนี้ไม่ครับแต่บอกว่าเนี่ย ก็เข้าใจนะครับว่าเฮ้ยที่คุณทำแบบนั้นก็คงจะเป็นเพราะแบบนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่จะทำให้คนรู้สึกว่าเราเป็น safe zone ที่ดีที่สุดแล้วสมองจะหลั่งสารออกซิโทซินบุคลิกที่สามครับคือการที่คุณเป็นคนที่ให้เวลากับทุกด้านในชีวิตของตนเอง คนที่คนมันดูถูกคือคุณเอาเวลาทั้งหมดให้กับเขา คือคุณมีกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ในชีวิตเนี่ยคุณต้องให้เวลากับทุกขอไปทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในทุกด้านของชีวิตให้เขาเห็นว่าฉันไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดประเคนให้กับคุณหรือฉันไม่ได้ใช้ชีวิตของฉันยัดเยียดเข้าไปในชีวิตของคุณ เมื่อคนรู้สึกว่าหายากเกิดอะไรขึ้น จะอยากได้ แต่ถ้าหาง่าย จะดูถูกครับ ยังมีอีกครับนะวิธีการทำให้คนให้คุณกลายเป็นคนที่หายากอีกเอาไหม วันนี้แจกเทคนิคกันแบบจุกๆครับ ห้าสิบแปดข้อทำให้แฟนมองว่าคุณเป็นคน โคตรหายาก ใครที่อยากได้ทั้งห้าสิบแปดข้อนี้ให้พิมพ์คำว่า ได้ใจ ตามด้วยหมายเลขหนึ่งครับ แล้วบอท จะส่งทั้งห้าสิบแปดข้อนี้ให้คุณแบบฟรี โดยไม่มีการไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น นะครับในการที่ครูคมช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊กห้าร้อยประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าเออพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่เอ่อทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี สองพันสิบ เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นเออคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่าห้าร้อยประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า ห้าพัน ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ Nucleus accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย สี่พันเก้าร้อย บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ ไลน์ แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ at love underscore ตองเก้านะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้งห้าร้อยประโยคนี้มันเล่นไปที่ Nucleus accumbens ครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงสิบท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ